สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่างมีนาบาร์เบอร์อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็อยู่ใน EP ของมีนาพารีวิวปัตตาเลี่ยนที่ใช้ดีที่สุดนะคะ วันนี้นะคะช่างมีนาจะมา unbox นะคะปัตตาเลี่ยนรุ่นของ WMARK นะคะ GM นะคะ9002 นะคะ รุ่นนี้นะโอเคของแถมเขานะคือในกล่องคือจุจริงๆนะคะ ก็จะมีนะคะคู่มือนะคะของ WMARK ค่ะเพื่อนนะแล้วก็จะมีนะคะแปรงปัดนะคะแบบนี้ค่ะทุกคนแปรงปัดเล็กๆแบบนี้นะคะของ WMARK นะคะในการแบ่งผมนะคะก็สามารถที่จะเอาตัวนี้นะคะในการดันขึ้นไปได้เลยนะคะ เรามาดูเรามาแกะกันเลยค่ะทุกคน โอ้โหฟันรองถือว่า เป็นแบบแม่เหล็กแบบเนี้ย ก็ดีนะทุกคนนะคะ แม่เหล็กแบบนี้ใช้งานได้ดีค่ะทุกคนในการลองนะคะ ก็จะไม่หลุดง่ายนะ แม่เหล็กนะคะทุกคนฟันรองเป็นแม่เหล็กแบบนี้ ก็จะเป็น 0.5 และก็ 1.5 นะคะ แถมให้เรานะคะ แล้วก็จะมีเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 เบอร์ 4 เป็นเบอร์มาตรฐานค่ะ แต่เบอร์พิเศษที่เขาแถมมาให้เราคือ 1.5 และก็ 0.5 นะคะ ก็สามารถที่จะใส่แท่งชาร์จแบบนี้ได้เลยค่ะทุกคน แล้วก็ชาร์จไว้หรือถ้าใครนะคะลืมนะคะ ก็สามารถที่จะเอาตัวสายหัวเนี่ยชาร์จอย่างนี้ได้เลย และรุ่นนี้นะคะ แถมฝาครอบให้เราด้วยค่ะทุกคน ใครที่เบื่อฝาครอบที่มันมากับตัวอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่เปลี่ยนสลับกันได้นะ นี่นะคะ โอ้ สวยงามมากๆค่ะทุกคน ตัวนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินค่ะเพื่อนนะ โอ้โห body ของเขานะ ก็สามารถที่จะดูทะลุได้เลยค่ะทุกคนนี่นะ มอเตอร์นะคะโอ้สวยงามมากนะ และการปรับนะคะทุกคน ปรับได้สุดค่ะ การปรับก็เวลาปรับก็จะมีเสียงแก๊กแก๊กแก๊กนะทุกคน นี่นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นฟัน fade ค่ะเพื่อนนะ body ค่ะ ถือว่าจับได้ถนัดมือนะคะ แล้วก็จะมีร่องนะคะ ในการวางนิ้วมือของเราค่ะทุกคนนี่นะ ก็ถือว่าจับได้ถนัดมือและความหนักนะคะ ก็ไม่หนักมากและก็ไม่เบามากนะคะ ถือว่าจับได้ถนัดมือนะคะ ไม่หนักเกินไปและก็ไม่เบาเกินไปนะคะ น้ำหนักแบบกลางๆนะคะ ทุกคนนี่นะจับได้นะคะ ไม่เมื่อยมือแน่นอนนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวสีน้ำเงินแบบนี้ค่ะ body ก็ถือว่าสวยกันเลยทีเดียวนะคะ และตัวนี้นะคะรอบนะคะ การใช้งานนะคะโห ถือว่าเขาก็ให้มาเยอะเหมือนกันนะคะ รอบของเขานะอยู่ที่ 9,000 รอบเลยค่ะเพื่อนนะ โอเคนะคะ การใช้งานของเขานะใช้งานได้ถึง 3 ชั่วโมงเลยค่ะเพื่อนนะ รอบของเขานะถือว่าให้มาเยอะนะคะ 9,000 รอบนะคะ โอเค เรามาฟังเสียงกันเลยนะคะ กับรอบเยอะๆอย่างเงี้ย เสียงมันจะดังไหมนะทุกคน โอเค เรามาเปิดกันเลยนะคะ ออกไปทางแบบแรงนะคะ อึดอยู่นะคะ เสียงก็ถือว่าดีเหมือนกันนะทุกคน แล้วก็จะเป็นกรอบนะคะในการเปลี่ยนนะคะทุกคน นี่ เขาก็มีกรอบให้เราเปลี่ยนได้เวลาที่เราเบื่อตัวนี้สีนี้แล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ แถมแท่งชาร์จมาให้เราแล้วค่ะทุกคนนี่นะ แท่งชาร์จแบบนี้ค่ะ ถือว่าสวยมาก เวลาตั้งโชว์ก็ถือว่าโอเค ใช้งานได้ดีเหมือนกันนะคะ เวลาที่เราชาร์จเสร็จ ใช้งานเสร็จก็สามารถที่จะมาชาร์จได้ แล้วก็เอาไปใช้งานต่อ แล้วก็เอามาชาร์จได้เหมือนกันค่ะ หรือถ้าเราจะชาร์จแบบนี้ก็ได้ค่ะทุกคน นี่นะ ชาร์จได้เหมือนกันค่ะทุกคน และถ้าใครนะคะที่สนใจนะคะ ตัวนี้นะคะสามารถที่จะใช้กับช่างไหมได้ไหมนะคะ ใช้ได้เลยค่ะ ใช้ได้สบายเลยค่ะทุกคน และก็มืออาชีพก็สามารถที่จะซื้อใช้ได้นะคะ หรือถ้าใครนะคะที่ตัดเองที่บ้านนะคะ ก็สามารถที่จะซื้อไปตัดเองได้เลยนะคะ ใช้งานได้ง่ายนะคะ เวลาที่เราจะชาร์จก็ชาร์จได้เลยค่ะ วางชาร์จแบบนี้ได้เลยนะ มีแท่งชาร์จมาให้เราสะดวกสบายนะคะ ทุกคนนี่นะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ทุกคน และถ้าใครนะคะชอบรุ่นนี้นะคะ สามารถ add ไลน์ใต้ลิงก์ที่มีนาทิ้งไว้ได้เลยนะแอดไปสอบถามได้เลยนะคะทุกคน วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับการรีวิวปัตตาเลี่ยนดีๆแบบนี้นะคะ ถือว่า unbox มาแล้วนะคะ ของก็ถือว่าเยอะเลยทีเดียวนะคะ ก็สามารถที่จะซื้อไปใช้ได้เลยนะคะ ทุกคนใช้งานได้ดีเหมือนกันนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับรีวิวปัตตาเลี่ยนดีๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์และก็กดแชร์ให้ช่างมีนาด้วยนะคะ